สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้ว กดหนึ่งหน่อยนะครับ จะได้ทักทายกันได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นไลฟ์สดอันแรกนะครับ ที่เราจะสอนดูพระกันนะครับ เนื่องจาก เพจอันเก่ามัน ตอนนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ก็อาจจะค้นหาวิดีโอไม่เจอนะครับ แต่ว่า ก็ผมว่าน่าจะดูจาก YouTube ได้นะครับ เพราะว่ามีคนที่เขา เอาไปลงไว้นะครับ หลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็น เรามาคุยกันเรื่องพระสมเด็จกันดีกว่า ผมว่าพระสมเด็จเป็นพระที่ ใครๆก็อยากรู้ ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ไว้ไม่เสียหลายนะครับ เรียนรู้ เริ่มจากเบื้องต้นก่อนว่า พระมีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ จำไปนะครับ การเล่นพระเนี่ยมันก็ ผมว่าตามประสบการณ์นะครับ ส่วนใหญ่คำว่าประสบการณ์ก็คือการได้เห็นพระบ่อยๆนะครับ การได้เห็นพระบ่อยๆหมายถึงว่า คุณจะได้เห็นพระแท้บ่อยๆนะครับ ก็จะสามารถทำให้คุณ สามารถดูได้แล้วกัน ที่เขาเรียกว่าทำไมดูดูได้ ดูเก๊ดูแท้ได้เนี่ย บางที มันก็จะมีคำถามว่าทำไมอย่างนี้เก๊อย่างนี้แท้นะครับ ทำไมโอ้หยิบขึ้นมายังไม่ทันดูเลย ทำไมดูแล้วรู้ว่ามันเก๊หรือมันแท้นะครับ ผมว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งเนี่ย พระนะครับ ให้จำไว้ก่อนว่า ไม่ว่าจะพระอะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งพิมพ์ต้องถูกต้องนะครับเป็นระดับหนึ่งนะครับ ว่าบางคนไปหลงทางนะครับ ไปดูพระที่เนื้อแบบ ดูว่าเก่านะครับ แล้วก็ไปทึกทักเอาว่าพระนั้นพระนี่เป็นพระแท้เลย อาจจะเป็นพระแท้แต่ว่าจะเป็นพระที่อื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรายึดพิมพ์ทรงไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะศึกษาพระสมเด็จเราจะต้องรู้ก่อนว่าพระสมเด็จเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ที่นิยมในตอนนี้นะครับ ที่เชื่อกันว่าสมเด็จพระเจ้าตนโตท่านเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ก็จะมี สมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งยอดเป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ซึ่ง ได้รับการนิยมได้รับความนิยมมาเป็นรองแค่สมเด็จวัดระฆังเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ มีสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับอีกหนึ่งวัดนะครับที่ ได้รับการยอมรับ อย่างแน่นอนว่าเป็นสมเด็จโตท่านจัดสร้างนะครับและก็จะมีวัดอื่นนะครับที่ ประวัติไม่ไม่ได้ชี้ชัดนะครับแต่ว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านอาจจะ มีส่วนในการจัดสร้างนะครับอย่างเช่นสมเด็จปีลันอะไรพวกนั้นนะครับก็ อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าสามวัดนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ อย่างวันนี้ที่เรามีให้ดูนะครับก็จะมีพระสามแบบสามสไตล์นะครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยองค์ซ้ายเนี่ยนะครับ แบบที่เรียกว่า กรุเก่า นะครับกรุเก่านะครับบางขุนพรหมกรุเก่านะครับเป็น สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังคตินะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ เนื่องจากพิมพ์ไม่เห็นนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นฐานแซมนะครับแต่ว่า องค์นี้เป็นพระที่เขาระเบิดมา ดั้งเดิมนะครับ หลังสองล้านนะครับแบบนี้หลังสองล้านนะครับหน้าเหลือประมาณเป็นแสนนะครับแต่ว่า พระไม่ได้หักนะครับ อ่าอันนี้ก็ ขั้นที่หนึ่งเนี่ย เรานี้เราจะมาคุยกันเรื่องบางขุนพรหมก่อนนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยในการจัดสร้างเนี่ย เชื่อกันว่าจัดสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่าพระธรรมขันธ์นะครับแล้วก็พระเนี่ยมีหลายพิมพ์ นะครับมีหลายพิมพ์ที่เราได้เห็นบ่อยๆแล้วก็อีกหลายพิมพ์ที่ <coughs> เราจะไม่ได้เห็นบ่อยๆเช่นพิมพ์ฐานสิงห์ พิมพ์สายญาตินะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์เนื้อตะกั่วถ้ำชาอีกซึ่ง ไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับว่าจริงๆแล้วพระแบบนั้นเป็นเป็น พิมพ์ไหนหรือว่าองค์ไหนที่เป็นพระบางขุนพรหมนะครับ ส่วนพิมพ์สายญาติผมเคยได้เห็นแล้วนะครับก็จะคล้ายๆกับศูนย์เก้านะครับแต่ว่ามีความลึก คมชัดของพิมพ์มากๆนะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนื้อนะครับจะเป็น วันณะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับพระเนี่ย พิมพ์สายญาติน่าจะขึ้นจากกลุ่มาวันที่เปิดกลุ่ไม่เกินสิบองค์นะครับ ก็ผมเคยได้เห็นหนึ่งองค์เป็นพระสมบูรณ์นะครับก็ ชื่นชอบนะครับแต่ว่าพระองค์ใหญ่ห้อยไม่ได้นะครับองค์กว้างมากๆเลยนะครับ <coughs> สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็ ถ้าเห็นว่าเป็นมีความรู้ก็ช่วยแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นความรู้ให้ผู้อื่นนะครับ ก็วันนี้เราจะมา เปรียบเทียบให้ดูก่อนว่ากรุใหม่กับกรุเก่าต่างกันยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการดูแบบลึกซึ้งนะครับ พระสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านได้มาเป็นประธานจัดสร้างนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับตามบันทึกนะครับ ที่วัดบางขุนพรหมนะครับที่เราได้ได้รู้คุ้นเคยนะครับก็เชื่อกันว่าสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับแต่ในปัจจุบันน่าจะเหลือ น่าจะหลักพันองค์นะครับตอนเปิดกลุ่ก็เหลือเป็นพันองค์แล้วนะครับก็อาจจะมีการสูญหายเสียหายนะครับหรืออาจจะไม่ได้ทำตามจำนวนนั้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นพระพวกนี้ก็เลยถือว่าเป็นพระที่มีคุณค่าแล้วก็มีราคาแพงมากถ้าเป็นพระที่สมบูรณ์นะครับในปัจจุบันเราก็จะเจอพระที่ชำรุดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า การที่เราจะ ไปถึงบันไดที่เราจะดูได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้หาเริ่มจากชิ้นส่วนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะชิ้นเล็กก่อนนะครับมาศึกษาคราบกรุนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ ศึกษาเนื้อหามวลสารนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมีความคุ้นตาชินตาเนี่ย ก็จะทำให้ ได้รับ ความรู้สึกและอารมณ์นะครับอย่างนี้เป็นบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระเนี่ย ถือว่าพระที่สวยมากๆนะครับมีความแบบ ความเดิมของพิมพ์ค่อนข้างจะ แล้วก็ ค่อนข้างจะซ่อมได้ ได้ดีมากๆเลยลองดู พิมพ์ทรงนะครับอาจจะแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าตัวจริงนี่จะเห็นเลยว่าความคมชัดนะครับโดยมากแล้วฐานชั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นคมแบบนี้นะครับแล้วก็ ฐานชั้นที่สองก็จะไม่ค่อยคมแบบนี้นะครับ ลองดูวงแขนนะครับซึ่ง ค่อนข้างจะยังคมอยู่เลยนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์สังคตินะครับซึ่ง ผมว่าจะไม่ก็ก็ต้องนับเป็นกรุเก่านะครับแบบนี้นะครับแต่ก็ยังพอเห็นภาพกรุ ไหลๆบ้านนะครับอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่อย่างนี้ก็เราก็ถือว่าเป็นครับเป็นกรุเก่านะครับจะเห็นได้เลยว่าเนื้อเนี่ย เขาค่อนข้างจะ ออกเหลืองนะครับเพราะว่าผ่านการใช้มา ค่อนข้างจะมากกว่ากรุใหม่นะครับ พระสมเด็จเนี่ยสร้างในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่ปีนะครับก็มีคนที่พยายามที่จะขโมยมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า พระสมเด็จวัดระฆังมีราคาตั้งแต่สมัยท่านสมเด็จพระนางโตท่านยังอยู่แล้วนะครับยังมีราคาแล้วนะครับสมัยนั้นก็พูดง่ายว่าเขาก็เล่นหากันแล้วนะครับมีราคาเช่ากันแล้วนะครับแล้วก็ เป็น มีเขาว่ามีการทำปลอมนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นหนังสือเก่าๆที่เขาล่ำลือว่าพระเนี่ยมีปลอมในสมัยนั้นแต่เราไม่มีใครเกิดทันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย พระเนี่ยเราก็ยึดพิมพ์ทรงที่ <coughs> ส่วนใหญ่จะเหมือนกันเป็นหลักนะครับแล้วก็เนื้อหามวลสารผมว่าก็ ถ้าเกิดได้เห็นบ่อยๆก็ น่าจะพอทำให้ เรียนรู้ได้นะครับอ่าก็สามารถเริ่มต้นจาก หลวงปู่ภูหลวงปู่ปั้นอะไรพวกนี้ได้นะครับพวกพระเนื้อผงที่มีเขาเรียกอะไร มีอายุ น้อยกว่านะครับแต่ว่ามีความเก่าที่ไม่ต่างกันมากนะครับสามารถจะดูได้นะครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จกรุวัดกัลยา สมเด็จวัดกัลยานะมีนะครับแต่ว่าที่เขามาเล่นเป็นสมเด็จโตผมว่าไม่ไม่ไม่มีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าพระที่เขายอมรับกันในปัจจุบันก็คือมี บางขุนพรหมกับวัดเกศชโยนะครับ อ่าคราวนี้เรา ต้องเข้าใจว่าพระเนี่ยถูกสร้างแล้วก็บรรจุไว้ในกรุนะครับในเจดีย์ใหญ่ที่วัดบางขุนพรหมนะครับถ้าลองหารูปในอินเทอร์เน็ตก็จะมีอยู่นะครับก็ลองหารูปดูนะครับก็พระนี่ถูกซ้อนซ้อนซ้อนกันแล้วก็ใน ถ้าเราจำเมื่อปีห้าสี่ได้นะครับ กรุงเทพเคยน้ำท่วมนะครับ ประมาณสัก สองสาม เมตรสองเมตรนะครับในบางบางบริเวณนะครับซึ่ง <coughs> เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่าจะมากกว่าสองครั้งนะครับตั้งแต่พระถูกบรรจุไว้ในกรุนะครับก็ทำให้ น้ำเนี่ยไปกัดเซาะนะครับพระ คราบดินต่างๆนะครับทำให้มาเกาะตัวอยู่ที่เนื้อพระนะครับเลยทำให้เราเห็นเป็นคราบกรุแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือพระที่ ผ่านกรุนะครับแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่ากรุใหม่นะครับได้เปิดกรุมาตอนในปี สองพันห้าร้อย นะครับจะเป็นพระที่มีคราบกรุแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นพระที่ เอ่อเรียกว่ากรุใหม่แล้วก็จะมีความ ค่อนข้างจะมีความคมชัดมากนะครับแล้วก็จะเป็นพระที่เปราะกว่านะครับด้วยสายตาเราเห็นเราจะเห็นเลยว่าพระค่อนข้างจะ มีความเปราะนะครับกว่านะครับแล้วก็จะมีความหนึบนุ่มน้อยกว่าพระกรุเก่าแบบนี้นะครับองค์ซ้ายคือกรุเก่านะครับ องค์ขวากรุใหม่นะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าขวาเนี่ยมีความ แกร่งกว่านะครับคะเนด้วยสายตานะครับมีความแกร่งกว่าซ้ายนี่จะมีความนุ่มนวลกว่าทำไมถึงนุ่มนวลกว่าผมเชื่อว่าความนุ่มนวลกว่าเกิดจากการผ่านการใช้นะครับพระกรุเก่าอาจจะออกมาก่อนประมาณสักสามสี่สิบห้าสิบปีนะครับ แต่ว่าพระกรุใหม่ออกมาประมาณสองพันห้าร้อยปีสองพันห้าร้อยเนี่ยต่างกันสี่สิบห้าสิบปีเนี่ย ผ่านการใช้ผ่านอะไรมาเนี่ยทำให้พระเนี่ยมีความ เนื้อหามวลสารเนี่ยค่อนข้างจะเปิดแล้วก็มีความหนึบนุ่มค่อนข้างสูงนะครับ เนื้อพระจะออกสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มๆนะครับในกองที่ผ่านใช้เยอะๆนะครับส่วน พระกรุใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าในสมัยนั้นแล้วเนี่ย พระบางขุนพรหมเนี่ย มีราคาแล้วนะครับมีราคาแล้วแหละนะครับในสมัยที่เปิดกรุมาเนี่ย เพราะฉะนั้นพระที่เปิดกรุมาในสมัยที่มีราคาแล้วย่อมไม่มีใครเอาไปห้อยแบบ ถักลวดห้อยนะครับหรือว่าใช้แบบเปิดหน้าเปิดหลังให้โดนเหงื่อนะครับแต่ว่าในสมัยที่เป็นกรุเก่า อาจจะมีราคาแล้วแต่ไม่ได้มีราคามาก ในขนาดที่ยุคหลังนี้นะครับอ่าต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเจอพระสมเด็จที่ใส่กรอบแบบโบราณแล้วก็ เลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังค่อนข้างเยอะและทำให้พระเนี่ยชำรุดได้ง่ายนะครับอ่าไม่เหมือนตลับในปัจจุบันนะครับเลี่ยมสมัยก่อนก็คือเลี่ยมจับขอบเงินแล้วก็ คนสมัยก่อนมีความเชื่อว่าถ้าเกิดห้อยพระเนี่ยให้ได้พุทธคุณจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องห้อยพระที่ สัมผัสตัวอ่าจะต้องห้อยพระที่สัมผัสตัวด้วยนะครับจะห้อยในตลับแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเลยทำให้เราได้เห็นพระอย่างพระเหรียญก็สึกนะครับก็คือห้อยกับพวงเลยละกันนะครับพระหล่อก็สึกเหรียญหล่อจอบเล็กจอบใหญ่นะครับหาสภาพสวยๆยากนะครับอ่าพระสมเด็จก็เหมือนกันถูกห้อยแบบนั้นเหมือนกันโดยมากก็จะจะสึกแล้วก็ชำรุดด้วยนะครับอ่า คราวนี้เรามาดูผมให้ดูเนื้อพระดีกว่า นะครับให้ดูเนื้อพระดีกว่าจะได้เป็น ไอเดียนะครับ องค์นี้คือพระกรุเก่า จะเห็นได้เลยว่าพื้นพื้นขององค์พระเนี่ย โดนกัดกัดกร่อนไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่า บ้านใครเคยเทพื้นเทปูนนะครับ ตอนเทใหม่ๆเนี่ย เนื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนกรุใหม่แบบนี้นะครับ จะตึงๆนะครับจะตึงๆนะครับผิวเรียบๆนะครับให้ดูตรงบริเวณที่เป็นเนื้อปูนนะครับผิวจะเรียบๆนะครับ พอผ่านไปสัก สองสาม ปี สามสี่ ปี สี่ห้า ปีนะครับให้ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ พื้นที่โดนฝนเซาะทุกวันทุกวันทุกวันนะครับก็จะเหมือนกับพระที่เราผูกห้อยแล้วก็บางคนห้อยอาบน้ำนะครับห้อยโดนเหงื่อห้อยอาบน้ำนะครับ ก็ทำให้ผิวเนี่ยหลุดล่อนนะครับออกไปแบบนี้นะครับอันนี้คือธรรมชาติของพระแท้เลยนะครับอ่า แต่ถ้าเป็นพระเก๊พระเลียนแบบโดยมากนะครับเขาก็จะไป แช่น้ำยานะครับแล้วก็ อาจจะห้อยผ่านการใช้แต่ว่าด้วยอายุที่แบบ เร่งรัดนะครับมันไม่เหมือนกับพระที่ผ่านการใช้มาเป็นแบบ หลายหลายสิบปีแบบนี้นะครับอ่า ลองดูเนื้อหานะครับก็ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ตรงบริเวณที่โดนสัมผัสเนี่ยก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับแต่บริเวณที่อยู่บนพื้นผิวเนี่ย ตามขอบตามซอกเนี่ย จะมีความแห้งจัดเลยนะครับซึ่ง ถ้าเราไปดูมันก็จะเหมือนกับพื้นนะครับพื้นพื้นหินปูนที่มีทรายนะครับแล้วก็โดนก่อนก่อนก่อนนะครับก็จะเหลือแต่ทรายปูนหน้าปูนก็จะหลุดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติแบบหนึ่งนะครับซึ่ง สามารถพิจารณาได้นะครับส่วนความหนึบนุ่มของเนื้อเนี่ย อาจจะต้องใช้ ประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะแยกว่าแบบนี้คือหลวงปู่ภูแบบนี้คือหลวงปู่ปั้นแบบนี้คือพระเก่าแบบนี้คือวัดเกศโยแบบนี้คือเนื้อน้ำมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของ ของเราที่เราจะได้เห็นพระบ่อยๆนะครับ จะให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นเนื้อที่ จัดมากๆนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะของบางขุนพรหมนะครับเนื้อจะเป็นแบบนี้จะเป็นลักษณะที่เป็นจ้ำน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีขาวอยู่ข้างในด้วยนะครับซึ่ง บางคนก็เรียกว่าเนื้อเน่านะครับแต่นี้ก็ยังเน่าไม่สุดนะครับ แล้วก็จะเห็นถึงความ แกร่งบนความหนึบนุ่มนั้นนะครับ ด้านหลังคือเนี่ยพระแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับซึ่ง ผ่านการใช้ผ่านเวลามามากมายนะครับส่วน พระกรุใหม่นะครับให้ดูตรงนี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระกรุใหม่นะครับตรงนี้เป็นพระที่มี ชำรุดนะครับแต่ว่าพระค่อนข้างจะสวย ในระดับหนึ่งเลยล่ะพระที่สวยมากเลยล่ะนะครับ อลองดูนะครับพระก็กรุใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมี คราบกรุอยู่เยอะเยอะมากๆนะครับโดยรอบทั่วองค์นะครับก็ ถ้าถามผมนะผมว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น มือใหม่หัดดูนะครับ เราหาพระกรุใหม่มาดูก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระกรุใหม่เนี่ยมีคราบกรุซึ่ง เราจะสามารถ ศึกษาได้แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็นี่เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง ผมอยากให้พิจารณานะครับตรงนี้นะครับจะมี เหมือนก้อนอิฐนะครับอยู่ในคราบกรุนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เราจะเจอ ผมไม่อยากพูดว่าทุกองค์อ่ะก็ เกือบทุกองค์เหมือนกันนะครับ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราจะเจออยู่เกือบทุกองค์แล้วกันนะครับเป็นคล้ายๆอิฐนะครับอิฐแดงนะครับซึ่งเกาะอยู่กับคราบกรุนะครับซึ่งทำไมถึงมีอิฐแดงนี้อิฐแดงนี้น่าจะเกิดจากตอนที่เจดีย์เนี่ยมี คือเจดีย์ก็ต้องก่อด้วย ลักษณะของอิฐนะครับแล้วอิฐเนี่ยน่าจะหลุดล่อนมานะครับแล้วก็ตอนที่น้ำท่วมหรือว่าเกิดความชื้นเนี่ย มันก็มาติดกับคราบกรุนะครับซึ่งพอกอยู่หน้าพื้นผิวของพระนะครับแล้วก็เจอทุกองค์นะครับแบบนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่พิจารณาพระแท้ได้นะครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ให้ดูนะครับเป็นก้อนแดงๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจุดพิจารณาได้นะครับแล้วก็ พระกรุใหม่เนี่ยน่าเล่นกว่าพระกรุเก่า หมายถึงว่าในในการที่เราจะเริ่มเล่นนะครับเราจะสามารถศึกษาได้นะครับเพราะว่าพระคราบกรุเนี่ย โดยมากแล้วนะครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับหนึ่งคือคราบกรุเนี่ยจะมีสีน้ำตาล สองคราบกรุจะไม่ทึบนะครับจะใสเพราะว่าคราบกรุไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะครับเกิดการทับถมกันเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็ มันเหมือนหลาย layer นะครับถ้าเกิดเรา นึกถึงผลึกนะครับมันจะเป็นผลึกที่ค่อยๆพอกเพิ่มตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามองสังเกตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคราบกรุพวกนี้มีลักษณะใส นะครับแต่ถ้าของเก๊นะครับมันจะเป็นลักษณะของดิน นะครับสีน้ำตาลซึ่งเอามาพอกไว้นะครับ อันนี้สามารถทำให้เราเรียนรู้ได้นะครับว่า คราบกรุแท้คราบกรุปลอมเป็นยังไงนะครับ อ่านี้ด้านหลังพระนี่ยังเห็นจุดม่วงๆนี้คือตรายางนะครับซึ่ง ในตอนที่เขาให้ทำบุญเนี่ยเขาจะปั๊มตรายางนะครับเพื่อนับจำนวนนะครับ ก็จะมี เห็นอยู่บ้างนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดพระที่ผ่านการใช้มาบ้างก็อาจจะไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพระกรุใหม่นะครับตรงนี้เป็น คราบกรุแท้ๆของเขานะครับ จะเห็นว่าเนื้อค่อนข้างจะออกขาวแล้วก็คราบกรุจะเป็นสีน้ำตาลนะครับคราบกรุพวกนี้ เราไม่สามารถจะเอานิ้วหรือเล็บสะกิดได้นะครับพวกนี้นะครับคราบกรุแท้ๆเนี่ยมันเกาะตัวนี้แน่นมากนะครับถ้าออกก็คือหลุดทั้งแผ่นเลยนะครับก็คือหลุดออกมาแบบนี้ผมให้ดู เวลาคราบกรุหลุดเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือคราบกรุของบางขุนพรหมนะครับเวลาหลุดเนี่ยเขาจะพาเนื้อไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือวัดบางขุนพรหมอีกองค์หนึ่งนะครับที่ ผมก็ไว้ดูเป็นองค์ครูเหมือนกันนะครับก็จะมี สภาพแบบนี้นะครับที่ได้มานะครับคือน่าจะมีความพยายามในการกอคราบกรุนะครับแล้วก็ ทำให้เนื้อผิวพระเนี่ยเปิดไปนะครับ ต้องบอกแบบนั้นนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับแต่ว่าพระไม่มีชำรุดนะครับก็ ผมได้มาค่อนข้างจะนานแล้วก็เอาไว้ดูเป็นองค์ครูนะครับ เนี่ยครับเราสามารถดูได้นะครับคราบกรุเชื่อผมว่าถ้าเกิดว่า พระเหรียญมีขอบให้ดูพระบางขุนพรหมก็ดูกรุได้เหมือนกันนะครับรับรองว่า ปลอมยังไงก็ไม่เหมือนนะครับถ้าคุณเคยเห็นนะครับ นี่ก็จะเห็นนะครับตายางก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับออกม่วงๆนะครับ อ่าออกม่วงๆนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ก็อันนี้คือทำให้เราได้เห็นเนื้อในของบางขุนพรหมนะครับว่า ด้านในของท่านเป็นเนื้อแบบนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ แต่ผมก็แนะนำนะครับให้หา ชิ้นส่วนนะครับมาศึกษาก่อนนะครับเราจะให้ย้อนกลับไปดู กรุเก่าอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อหาของพระเนี่ยค่อนข้างจะมีความ มีน้ำมีนวลกว่านะครับอ่าเราพูดอย่างนี้ดีกว่า มีน้ำมีนวลกว่าแล้วก็มีความ หนึบนุ่มนะครับในตาค่อนข้างจะมากนะครับจะเห็นตรงความชุ่มฉ่ำตรงนี้นะครับจุดที่สัมผัสนะครับ อ่าอันนี้คือ เบสิกแรกนะครับที่ทำให้เราได้เห็น เนื้อระหว่างกรุใหม่กับกรุเก่านะครับว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะวางแล้วผมจะถ่ายให้ดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ จะให้เห็นแบบตัวอย่างแบบชัดเจนนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าซ้ายคือกรุเก่านะครับจะเห็นว่าเนื้อพระเนี่ยมีความ เป็นสีน้ำตาลมากกว่าและพื้นผิวนี่จะขรุขระกว่านะครับ อ่าเทียบให้ดูนะครับส่วนขวาเนี่ยเป็นกรุใหม่นะครับจะเห็นคราบกรุที่เยอะกว่านะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะเป็นสีขาวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ จะเป็นลักษณะที่ ลองดูความคมชัดนะครับ กรุใหม่ค่อนข้างจะมีความคมชัดกว่านะครับเนื่องจากน่าจะผ่านการใช้มาน้อยกว่านะครับส่วนกรุเก่าเนี่ยผ่านการใช้มาเยอะกว่าก็จะทำให้ สูญเสียนะครับพื้นผิวนะครับ แต่บางคนก็ชอบพระกรุเก่านะครับเพราะพระดูง่ายนะครับพระบางขุนพรหมเป็นพระที่ ถ้าเคยเห็นบ่อยๆเห็นหลายๆองค์ก็ ไม่ดูยากหรอกครับดูไม่ยากนะครับแต่ถ้าไม่เคยเห็นนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับถ้าเราดูแต่หนังสือนะเชื่อผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาองค์จริงดูด้วยนะครับวิธีการดูแบบนี้ก็ถือว่า เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราใกล้ชิดกับพระได้มากขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับ ได้มากขึ้นกว่าสมัยก่อนก็คือดูแต่หนังสือนะครับอันนี้เราค่อนข้างเห็นนะครับเหมือนกับส่องเองจริงๆเลยนะครับอันนี้นะครับแต่ว่า ผมว่านะครับมันก็จะมีความบิดเบือนของ ของแสงนะครับแล้วก็ภาพที่ส่งสัญญาณนะครับก็อาจจะทำให้ไม่เหมือนตัวจริงนะครับถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะครับมาที่ร้านนะครับก็สามารถขอส่องได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ เราจะเห็นในความคมชัดนะครับของพระบางขุนพรหมนะครับ และพระนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับฐานชั้นล่างที่สุดเนี่ย ยังคมมีสันเล็กๆอยู่เลยนะครับ ลองดูนะครับมีความสวยมากๆนะครับพระองค์นี้ แล้วก็เป็นพระที่ ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีฟอร์มดีไม่บิดไม่เบี้ยวไม่งอนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นอีกจุดที่ผมแนะนำให้พิจารณานะครับคือ จุดแดงๆก้อนนี้นะครับ ผมอยากให้พิจารณาไว้นะครับโดยมากแล้วก้อนกรวดมันไม่ค่อยมีนะครับพระบางขุนพรหมนะครับมันไม่ค่อยมีนะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่านะครับจะเป็นก้อนอิฐแบบนี้นะครับเราจะเห็นสองก้อนอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับถ้าเรามองดีๆนะครับพระองค์นี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่ง น่าศึกษานะครับอ่าให้ดูกุเก่าอีกทีนะครับ ก็ยังไงก็ ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะเอาพระมา ให้ดูกันอีกนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นพระอะไรนะครับที่หรืออยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระอะไรก็สามารถ request ได้นะครับเราก็จะหามาให้ดูนะครับ อ่ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมวันนี้นะครับก็สามารถ เข้าชมได้นะครับในเพจอ้วนรังสิตนะครับตอนนี้เราใช้เพจอ้วนรังสิต ดอท คอม นะครับยังไงก็สามารถ search ใน Facebook ได้ครับขอบคุณมากครับ